เหมือนบินช่วงนี้บินบ่อยครับแล้วเป็นภูมิแพ้ด้วยฟ้าอากาศเปลี่ยนครับก็เลยป่วยครับผม
อืมไปหาหมอมาหรือยังคะ
ยังเลยครับก็ยังไม่มีเวลาเลยฮะก็ซื้อยามากินอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เป็นเพราะเรารับงานหนักหรือเปล่าครับทำให้แบบ ช่วงนี้ป่วย
ก็ ถ้าทำงานปกติในกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่
อืมอืม
นี่อาจจะเป็นเพราะบินด้วยนะครับ
อืมกลัวไหมคะว่าจะทรุดถึงขนาดต้องนอนอะไรอย่าง
อากาศ
โรงพยาบาล
งี้
จริงๆไม่ชอบไม่อยากนอนครับไม่อยากนอนไม่ชอบโรงพยาบาลแล้วก็
อืม อืมอืม อืมอืม
ไม่ชอบเข็มฉีดยาครับ
อืมอืมแต่ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงใช่ไหมคะ
ก็ขอให้มันไม่ร้ายแรงไปกว่านี้ครับผมครับ
มีใครซื้อยามาฝากดูแล
อืม
ก็ปกติครับก็ซื้อเองครับ
อืมอืมอ่ะถามถึงแรงเงาบ้างเป็นไงคะแรงเหลือเกิน
ครับ โอ้ยก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับก็ ต่อไปมันก็จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
กระแสในเฟซบุ๊กบอกว่าอยากสาวๆบอกว่าอยากมีผู้ชายแบบวีกิจสักคน
อืม
ฮอตมากช่วง
อะไรอย่างนี้
โอ้วีกิจนี่เป็นผู้ชายที่ดีมากครับผู้ชายที่ดีมากจริงๆครับผมก็
นี้
น่าจะหายากนิดนึงนะ
ใกล้เคียงตัวเองไหมคะ
เออใกล้ไหม
ไม่ใกล้ครับผมไม่ค่อยใกล้เท่าไหร่
ทำไมเราไม่เรายังไงอะ
คือผมก็ มันก็มีมุมที่ดีของแต่ละคนนะครับ
อืม
แต่วีกิจเนี่ยอาจจะดีดีเยอะ
อืม
ใช่ทุกคนก็มีดีมีแย่ครับผม
อืมแต่ว่าเรื่องนี้ feedback รอบข้างดีมากเลยใช่ไหมคะ
ดีครับดีครับก็ รู้สึกว่าก็มีคนรู้จักเราเยอะขึ้นครับ
อือฮึ
อืมอืมถ้าถึง
ก็เรียกชื่อวีกิจเลยไหมคะ
เออใช่ เดี๋ยวนี้ก็ไปที่ไหนก็เขาจะเรียกวีกิจแล้วเดี๋ยวนี้ครับ
ถามถึงรายการ Tonight Show นิดนึงที่พี่ๆเขาแซวเราแบบแซวว่าเออเราเป็นตัวถ่วงนี้เราวันนั้นรู้สึกไงบ้างคะ
ไม่ครับก็จริงพี่เขาแซวกันเล่นๆแหละครับก็ ว่าจริงๆแล้วทุกคนก็ช่วยช่วยกันทำงานมากกว่าฮะก็พี่ๆเขาช่วยเราเยอะมากๆเลย
ไม่ได้มีน้อยใจเลย
มันมีคนคิดว่าเออมีคนคิดว่าเอาเรื่องจริงมาพูดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ไม่น้อยใจครับเพราะว่า เหมือนที่เราทำงานได้ดีขนาดนี้ก็เพราะพวกพี่ๆแหละครับที่เขาช่วยเราอะไร
อืม อืมทั้งนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่าพี่เจนนี่ก็รู้สึกแบบเอ๊ะเราเป็นตัวแรกๆเลยอะตอนนั้น
อาจจะแบบทำให้เขาต้องร้องไห้หลาย
ก็
มันทำให้เราตอกย้ำไหมคะว่าเอ้เราเป็นอย่างนั้น
รอบอะไรอย่าง
ไม่
จริง
ก็ไม่ว่าคนจะยังไงแต่ผมก็รู้สึกตัวเองเหมือนกันครับว่าแรกๆเนี่ยมันยากยอมรับเลยว่าบท มันยากมากสำหรับผมครับก็ ผมก็พยายามทำให้มันดีที่สุดครับก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับผม
ๆเหมือนเขาพูดแค่ว่าขนาดเราไม่มีบทพูดยังเทคเลย
ใช่มันยากครับมันยากจริงๆครับบางทีเนี่ย คือเราต้องมีสมาธิแบบมากๆเลยพี่มันก็ คือพี่เติมเขาอยากให้ทุกตัวละครมีความหมาย
ครับ
ทุกฉากที่ออกมาแบบไม่ใช่ออกมาแค่ยืนเฉยๆหรือว่าออกมาเพื่อแบบ
อืม
มีบทอะไรเงี้ยออกมาถึงไม่เห็นเราก็ต้องเล่นต้องส่งให้ทุกคนที่เล่นกับเราด้วยครับ
แต่เราก็ยอมรับใช่ไหมคะว่านิดนึง
ครับก็ยอมรับครับเพราะพวกพี่ๆเขาเก่งมากๆเราก็ยอมรับว่าเราก็ยังไม่ได้เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องฝึกต่อไปเรื่อยๆครับผมครับ
อันนี้เคนจะกดดันนะครับกับการถ้าจะมีติดต่อมาบทพระเอกในเรื่องต่อไปอย่างเงี้ยครับ
ก็ดีครับก็ดีครับก็ถือว่าเป็นการฝึกฝีมือของเราไปเรื่อยๆครับผมก็ได้เจอ คนที่เขาเก่งๆไปเรื่อยๆก็พยายามหาจากเขาไปด้วยกันนะ
ไม่ท้อเนาะ
ตอนนี้เราปรับหรือว่าพัฒนาฝีมือยังไงบ้าง
อะไรนะอีกรอบนะ
ปรับพัฒนาขึ้นไหมเออตอนนี้
ปรับ ก็อย่างที่บอกครับก็ทำงานบ้านเยอะๆครับแล้วก็ มีพวกพี่ๆที่ช่วยด้วยพี่เติมด้วยครับผม ก็ทุกคนก็คอยเป็นกำลังใจให้ครับก็ อาจจะไม่ได้เป็นตัวถ่วงอย่างที่เขาบอกอะไรเงี้ย
มีใครแอบบ่นเราบ้างไหมคะนิดนึงที่ในกองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีนะ
อืมอืม
ก็เขาก็จะแบบ อยากให้เราให้ได้ดีๆอ่ะเขาก็พยายามแบบเค้นเราออกมาให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
เห็นล่าสุดมีกระแสคู่จิ้น เคนกับพี่เวียมาอีกแล้ว
ใช่ครับผมเป็นคู่จิ้นกันฮะ
<laughs> เราเป็นไงบ้างพอได้ยินกระแสนี้มา
ข้ามช่องเลยนะ
ก็ไม่มีอะไรผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นยังไง
อ่า
ครับก็สนิทกันครับสนิทกันทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายรูปกันเล่น
มีวันใหม่กับพี่วีบ้างไหมคะ
เจอบ่อยๆ
ๆพี่เวียหวั่นไหวกับผมบ้างหรือเปล่า
มีแย่งทรงแย่งสาวกันบ้างไหมคะ
เออไม่นะ
อืมอืมคนละแนว
ผมอาจจะไปแย่งพี่เวียจากสาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ
เรารู้สึกไงที่แฟนคลับจับคู่เราคู่กัน
<laughs> ก็ตลกดีครับตลกดีจริงเราก็เป็นพี่น้องกันฮะก็สนิทกันทำอะไรคล้ายๆกันอะไรเงี้ย
ไม่มีเบี่ยงเบนแน่นอน
พี่ว่าพี่เวียเบี่ยงเบนไหมล่ะ <laughs> ก็ไม่หรอกพี่ไม่อย่างนั้น
จบแรงเงาจะมีเรื่องอื่นติดต่อมายังคะ
ต่อเลยไหมครับ
อันนี้ก็ต้องรอครับก็มีทางผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่ครับ
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วป่ะคะแรงเงา
เรียบร้อยแล้วครับเพิ่งปิดไปเมื่อ22 ตุลา
เหมือนเรื่องนี้ดังมากจะจ่ออัพค่าตัวเลยนะคะ
คงไม่รู้ฮะอันนี้ก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่คุยกันแล้วกันครับผมครับ
เหลืออีกเยอะไหมคะกับละครกับแรงเงาเนี่ยค่ะ
อันนี้แรงครับ
นี่กลางๆหรือยัง
เพิ่งอ๋อว่าจะจบหรือยังฮะอันนี้ก็ น่าจะกลางๆเลยมานิดนึงเลยกลางๆมานิดนึงครับ
แต่ถ่ายจบแล้วเนาะ
จะถ่ายจบแล้วครับ
และธุรกิจร้านไวน์กับพี่ซี
อันนี้ยังอยู่ในช่วงที่คุยครับผมตอนนี้ทุกอย่างมันก็ทางพี่ๆเขายังคุยกันอยู่ด้วยอันนี้มันก็ยังไม่มีอะไรที่ตอบได้แน่นอนครับ
อืมโอเคเนาะอ่า
โอเคนะเรียบร้อยนะครับ
โอเคครับ